สวัสดีครับมาพบกับผมบูม Art Story นะครับกับ อี พี ที่สิบเจ็ดนะครับ อี พี นี้นะครับก็จะเป็น อี พี ที่ผมกลับมาวาดรูปอีกครั้งหลังจากห่างหายไปถึงหกเดือนเต็มๆนะครับ หกเดือนเต็มเลยที่ผมไม่ได้วาดรูปเลยนะครับ ทั้งเกิดอ่าเขาเรียกอะไรนะเป็นทั้งไข้เลือดออกนะครับเป็นทั้งโควิดนะครับแล้วก็ หลายๆอย่างเลยครับแล้วก็พักไปเลยนะครับไม่ได้วาดเลยแล้วก็จะ ผมก็มีความตั้งใจว่าใน อี พี นี้นะครับผมก็จะกลับมานะครับเพื่อเก็บงานที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับก็คือชิ้นนี้นั่นเองครับ อ่า นี่ครับคือเป็นแฟ้มอันนี้เป็นแฟ้มงานผมนะครับ ที่ผมวาดนะครับโอเคก็จะเป็นชิ้นนี้นี่เองครับผม นะครับซามูไรสาวนะครับที่ยังเก็บไม่เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นคลิปแล้วก็ นี่ครับเป็นคลิปการตัดเส้นนะครับแล้วก็จะเป็นคลิป การลงหมึกนะครับถมดำให้น้องๆได้ชมกันนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปรับชมกันเลยครับผม อ่าโอเคนะครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับการวาดภาพของผมนะครับก็เอางานเดิมนะครับที่ผมนั้นได้ร่างภาพเอาไว้แล้วไม่เสร็จสักทีนะครับ อ่าเป็นเวลาหกเดือนเลยนะที่ผมไม่ได้วาดรูปเลยนะครับเพราะว่า ผมก็เป็นไข้เลือดออกนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เราก็มาคุยกันแบบสัพเพเหระดีกว่านะครับคุยกันไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ก็เป็นไข้เลือดออกนะครับแล้วก็นอนห้อง ไอ ซี ยู นะครับก็ใช้เวลานานอยู่แล้วก็ มาเป็นโควิดต่อเลยนะครับโอ้โหสุดยอดมากครับก็ไม่ได้จับเลยนะครับก็ทำให้เส้นค่อนข้างที่จะแข็งแข็งนิดนึงนะครับเราจึงต้องกลับมาเรียกฟอร์มท็อปกลับคืนมานั่นเองนะครับทุกคนอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับงานที่นี่ผมทำไว้นานแล้วนะครับคือผมจะชอบสเก็ตงานไว้ sketch sketch ไว้ตามแรงบันดาลใจที่ผมมีนะครับแล้วก็ผมก็ จะมาเก็บทีหลังนะครับอย่างเช่นมีเวลาว่างก็จะมาเก็บนะครับอ่านี่คือเรียกฟอร์มกลับคืนมาก่อนนะครับก็ ลงลงเส้นผมก่อนนะครับผมก็จะใช้ผมจะชอบนะครับใช้วิธีการตวัดเส้นให้มันดูมีมีเงามีอะไรนะครับเป็นเหมือนแบบมังงะในในยุคก่อนนะครับมังมังงะแบบยุคยุคเดิมครับยุคเก่านะครับ อ่าแล้วก็มาใส่พวกรายละเอียดนะครับ ใส่รายละเอียดใส่เงานะครับใส่เงาต่างๆของรอยยับเสื้อผ้านะครับ รอยยับเสื้อผ้าเนี่ยผมจะชอบใส่เป็นพิเศษเลยเพราะผมเชื่อผมชอบเพราะว่ามันจะทำให้ มันเขาเรียกอะไรแสดง body ได้ชัดเจนนะครับน้องๆครับเพราะว่าถ้าเราใส่เงาเสื้อผ้าใช่ไหมครับ อ่ามันทำให้ body ของ ของ anatomy เรามันชัดขึ้นแล้วมันดูมีเสน่ห์ครับดูเซ็กซี่ดีนะผมก็เลยชอบนะครับ โอเคครับต่อมานะครับก็มาเริ่มเงา เรื่อยๆนะครับอ่าเริ่มเงาเรื่อยๆแล้วก็มาเน้นนะครับเน้นเส้นการตัดเส้นในลักษณะนี้นะครับเราต้องเน้นเส้นที่ เป็นจุดเป็นจุดสำคัญนะครับเพื่อให้งานมันไม่จม อ่าคำว่างานจมคืออะไรครับ งานจมก็คือ คือ งานที่ เส้นเท่ากันหมด น้ำหนักจะเท่ากันหมด เพราะฉะนั้นเราต้องมีจุดที่เน้นแล้วก็จุดที่ จุดที่ไม่เน้นนะเป็นเส้นเบาเส้นหนักนะครับ จากภาพก็จะเป็น สาว สาวเซ็กซี่นะครับ ชุดสไตล์ผมคือเป็น body paint นะครับ เสื้อผ้าติดเนื้อหนังนะครับ อ่าแล้วก็ เป็นนักดาบสาวซามูไรนะครับใช้ดาบหลายเล่มหน่อยก็ได้แรงบันดาลใจมาจากโซโล ของวันพีซนะน้องๆ ผมไม่เคยดูวันพีซเลยนะจริงๆผมไม่เคยดูวันพีซเลยแม้แต่ตอนเดียวนะครับเพราะว่าผมมีความตั้งใจว่าจะดูหรืออ่านวันพีซก็ต่อเมื่อมันจบแล้วนะครับ อ่าแต่ณปัจจุบันนะครับผ่านมาแล้วสิบกว่าปีนะครับผมยังไม่ได้ดูและยังไม่ได้อ่านครับวันพีซเพราะมันยังไม่จบนะฮะผมก็รอนะครับอ่าต่อมาก็มาใส่ส่วนของถุงน่องนะครับเป็นตาข่ายนะครับ อ่าเป็นตาข่ายก็ใช้เส้นสานธรรมดาครับ น้องๆจะเห็นได้ว่าการตัดเส้นการวาดของผมส่วนใหญ่เนี่ยมันก็มาจากทัศนธาตุขั้นพื้นฐานทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือการฝึกขั้นพื้นฐานนะครับ ใครที่มีคำถามว่า เอ๊ะฝึกยังไงถึงจะเก่งนะครับอยากเก่งเร็วๆทำยังไง ก็ฝึกขั้นพื้นฐานเลยครับฝึกขั้นพื้นฐานก่อนเลยนะครับน้องอ่า อ่าใส่ถุงน่องอีกข้างนึงนะครับเห็นไหมเส้นส่วนไหนที่มันเป็นเส้นสำคัญผมก็จะเน้นให้มันหนักและใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้คือริ้วผ้าที่เป็นแบบใสๆหน่อยนะครับผมก็เริ่มที่จะเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วครับเริ่มขี้เกียจเก็บนะครับก็มาเก็บส่วนของดาบซามูไรนะครับอ่าจากนั้นก็ เก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับน้องครับเก็บไปเรื่อยเลย แล้วก็ดูว่าตรงส่วนไหนที่เราจะเน้นได้นะครับ อ่าจากนั้นก็มาเก็บรายละเอียดสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของอุปกรณ์นะครับดาบนะครับ อุปกรณ์ของดาบเนี่ยเราต้องเน้นในเรื่องของ หลักการเหมือนจริงนะครับเราก็คือต้องไปหา reference มานะครับหา reference มาดูว่าอ่าดาบแบบไหนที่เหมือนจริงอันนี้ก็จะมีแบบดาบแบบจีนนะครับดาบแบบซามูไร ดาบแบบซาสึเกะก็มีนะครับที่เป็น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 เหลี่ยมๆเลยครับเออไม่มีอะไรเลยแล้วก็ดาบใหญ่นะครับแบบยุโรปนะครับผมก็ไปหา ไปหา reference มาคือทุกการวาดของผมเนี่ยผมจะหา reference มาก่อนนะครับแล้วก็มาดูว่าเออเราจะสามารถใช้ไอเดียไหนมาได้ ไม่ใช่การลอกนะครับแต่เป็นการเอาของเดิมมาปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นนะครับอ่าประมาณนี้ครับน้องก็มาเก็บขั้นตอนสุดท้ายคือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ เก็บไปเรื่อยเลยนะครับ อ่าเก็บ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 นะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือเรียกฟอร์มฟิตกลับคืนมาก่อนนะครับ อ่าก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่พอสมควรนะครับการวาดภาพเนี่ยโอเคครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับนี่คือเรียกฟอร์มฟิตเรียบร้อยโอเคครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆครับกับ อี พี ที่สิบเจ็ดนะครับ การกลับมาวาดภาพในรอบหกเดือนของผมนะครับ หวังว่าน้องๆนะครับคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ แล้วก็สามารถนำไปใช้นะครับ ฝึกฝนตนเองได้นะครับนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ขอขอบคุณนะครับ อ่าน้องๆทุกคนนะครับที่กดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้กับผมนะครับ แล้วก็สามารถพูดคุยกับผมได้ในช่องทางในใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ อยากจะให้ผมวาดอะไร หรืออยากจะคอมเมนต์ติชมอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ อ่า ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ มาดูว่าคลิปหน้านี้ครับ อี พี ที่สิบแปด ผมจะ ทำการวาดภาพอะไรนะครับ หรือแนะนำหรือสอนวาดภาพอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ